สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มาอยู่ใน Dragon Ball Legends นะครับ ก็มีกาชาโกฮังอัลต้านะ วนกลับเข้ามานะครับ ดังนั้นแล้วเราก็มาสุ่มกาชาโบลี่กันเนาะก็เห็นชื่อคลิปอยู่แล้วนะ แค่เอากาชาโกฮังมาเปิดเฉยๆนะ ก็เนาะตัวมันน่าสุ่มอยู่นะสองตัวนี้แหละนะ ก็วีเดียวนี่ทำ art ออกมาได้ดูแบบสวยมากนะ เป็นตัวข้างตู้ที่ทำ art ดูน่าสนใจกว่าหน้าตู้ซะอีกนะ นี่เธอทำวีเดียว Legendary Finish ได้มานี่เป็นตัว Legend Limited ที่แบบสวยแค่ไหนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็น Ultra อาจจะแบบสวยกว่าที่คิดก็ได้นะ multi แรกนี่แย้ผมดาวตันเลยนะครับ พร้อมลงด่านเก็บเพชรเลยนะ ด่านสมน้ำหน้าคุณนะครับ ก็ที่มันกลายเป็นด่านสมน้ำหน้าคุณ เพราะว่ามันแบบนะ ต้องดาวเยอะเราถึงจะเล่นได้ ซึ่ง ถ้าดาวน้อยมันก็เล่นไม่ได้อะนะ ก็ต้องเปิดกาชาระดับหนึ่งถึงจะได้ ซึ่ง มันก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราเกลือจนไม่ได้ตัวนั้นมา เราก็ไม่สามารถลงด่านนั้นได้ ก็กลายเป็นด่านสมน้ำหน้าคุณไปซะอย่างนั้นนะแหมน่าเศร้าจริงควรจะเป็นด่านเก็บเพชรที่ดีแท้ๆนั่นทำออกมากลายเป็นด่านแบบ สมน้ำหน้าคุณไปซะอย่างนั้นนะครับน่าเสียดายอยู่นะ ที่มันไปดูเหนียวสมน้ำหน้าคุณเกินไปนะ แล้ว multi นี้ก็ sparking ตัวเดียวนะ เกลือไปหน่อยมา multi นี้ให้ตัวใหม่สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ โอ้โห Extreme การันตีไม่มีฮีโร่ drop ไง ก็มีแต่ Extreme ไปเลย มา step ที่5แล้ว โหลดขนาดนี้โหลดอะไรครับพี่ โหลดอะไร เฮ้ย Legend Limited โบรี่ ก็ดี ก็ตัวใหม่ก็ดี ผมจะได้มีตัวเอาไว้ลงด่าน raid ด้วยนะครับ แต่ ผมไม่รู้ว่าใช้แล้วมันจะสนุกกับตัวมันได้แค่ไหนนะ มาฟรี ก็น่าจะมีเซนไคให้เล่นนะ ด่านเซนไคนะครับ ให้เล่นสีแดงเนาะ โบลี่เป็นสีแดงนะ อีเวนต์ของเชนลอนก็แทบจะหมดไปอยู่แล้วอะนะ ก็ตู้เขาก็ไปแล้วอะนะ แต่ว่าอีเวนต์ก็ยังมีได้ buff อยู่เนาะ โอ้โห multi ฟรีไม่ได้บีเดลเลยนะ ผมอยากได้บีเดลมากที่สุดนะ เพราะว่าโบลี่มันเป็นตัวทำใหม่มากกว่านะ มันทำแค่มาเป็นแปลงร่างแล้วก็ Legendary Finish ได้ ซึ่งมันไม่ได้ดูว้าวขนาดนั้นนะ ก็เป็นตัวทำใหม่ที่ ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบน่าประทับใจเท่าไหร่ คือผมว่าอยากให้มันเป็นร่างกล้ามโตเลยไม่ต้องรอแปลงร่างอ่ะ คือแบบเป็นกล้ามโตแล้วมีการ cover counter ระดับหนึ่งก็ดีนะ ไอ้ที่มันเข้าสู่แอนิเมชันการ cover counter นั่นนะครับ ก็ดีนะ มาตัวฟรีที่สุ่มไปนะ สุ่มวน loop step หนึ่งก็ได้ตัวฟรีมานะครับ นะ มาสุ่มสักหน่อยนะครับ ขอบีเดลออกมาก็ดีมากเลยนะครับ ไม่ต้องเอาพวกนับป่าเบจิต้าอะไรนะมา ตัวอะไรอ่ะ เชนลอนที่ได้เซนไคเหรอ ก็ตอนเอาลงอะไรวะ มันจะมีโหมดตั๋วใน PVP อยู่เนาะ ก็ตอนที่มันมีตั๋ว GT ก็ใช้ตัวนี้ลงสู้กับโกจิต้าได้ดีเลยนะ ความสามารถพี่แกนี่เซนไคมาเพื่อรับโกจิต้าโดยเฉพาะเลยนะ มันถึกแบบโกจิต้า <laughs> ตีผ่านไม่ได้นะ ขนาด ultimate นี่ ยังพอทนไหวอยู่นะ ยังพอทน ultimate ได้อยู่ แต่ถ้าดาวต่างกันเกินไปจริงๆ แล้ว item มันดีกว่าจริงๆ ก็ทนไม่ไหวนะ <laughs> ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมก็แล้วกันนะ ถึงแม้ว่าคลิปจะสั้นไปหน่อย ก็ผมไม่รู้จะอะไรต่อแล้วอ่ะ แบบกาชามันก็น่าจะมีแค่นี้ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมหาอะไรสุ่มเพิ่มสักหน่อยนะ เนี่ย Master Pack นะ นะ ก็จะปิดคลิปเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะดูแค่ส่วนสุ่มด้วยเพชรนะ มาดู Master Pack เราจะมีอะไรดีบ้าง Legend Limited อยู่หน้าตู้ได้ฮีโร่เลยไหม ก็ตู้ Master Pack ก็ Sparking การันตีอะเนาะ แต่มันแบบ <laughs> rate โอกาสออกนี่มันคือแบบนะ ตัว Sparking แบบยุคดึกดำบรรพ์มากกว่า อ้าวโกฮังดาวตันแล้วนะครับเม ในที่สุดดาวตัวเก่าๆก็ตันสักทีนะ ดาวตัวยุคผมเล่นมานานอยู่นะ ได้มันทีหลังเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่เข้าตู้ที่ผมสุ่มในช่วงนี้แบบเล่นแรกๆบ่อยขนาดนั้นด้วยอะเนาะ มานี่ Master Pack Super Master Pack นะครับ มี Legend Limited หน้าตู้อยู่มากมายนะ ไหนดูซิ โอ้โห ทุเรศ อันนี้เป็นตั๋วของเชลลอนเหรอ ก็ไม่แปลกใจที่เขาจะเลื่อนทำเวลาให้มันแบบดูนานๆนะ เพราะว่าคนจะได้มีเวลาไปแลกจากร้านค้าแล้วก็มาสุ่มอีกทีหลังนะเนาะ เพราะว่าบางทีก็ลืมแลกกันนะ ถ้าหมดเวลาพร้อมกันก็ยังไงอยู่นะ แบบบางทีเราก็อาจจะเก็บไว้ดูก่อนว่าเราจะเก็บตั๋วได้สักแค่ไหนแล้วค่อยมาใช้ทีเดียวมาแบ่งใช้ทีเดียวอะไรอย่างนั้นนะ สำหรับบางคนก็อาจจะทุ่มหน้าตักกับทุ่มหมดหน้าตักกับตั๋ว ตัวตู้บางตู้ไปเลยอะเนาะ มันก็จะได้มาแบ่งใช้ทีเดียวอะนะ ปกตินี้ก็เกลือไปอะนะ แย่จริงเลย ก็คงได้แค่นี้นะครับ ก็นะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม